สวัสดีค่ะร้านเวิลด์จักร กาฬสินธุ์นะคะ อันนี้จะมาทดสอบนะคะการเย็บแบบเข็มคู่นะคะ อันนี้เราใส่เป็นเข็มคู่ไปแล้วนะคะ นี่เลยอ่า นี่นะคะสัญลักษณ์จะเป็นเหมือนเข็มคู่เนี่ยนะคะพอเรากดขึ้นไปแล้ว หน้าจอก็จะแสดงเป็นเข็มคู่ขึ้นมานะคะ แบบนี้นะคะ โอเค นะคะสำหรับลายที่ใช้เข็มคู่ได้นะคะ ก็จะเป็นลายที่เป็นตัวเลขนะคะ ส่วนลายที่ใช้ไม่ได้ก็จะมีตัววงกลมเนี่ยค่ะ วงไว้ที่ตัวเลขนะคะของลายต่างๆนะ นี่ค่ะ อันนี้คือลายที่ใช้เข็มคู่ได้นะคะ ค่ะโอเค ต่อไปเราจะมา ทดสอบเย็บดูนะคะ อันนี้จะเป็น ลายที่ห้านะคะ โอเคค่ะ เราจะเริ่มเย็บเลย การเย็บนะคะ ถ้ามันช้าไปเราสามารถปรับได้ ตัวที่ตรงนี้นะคะ จะมีอยู่ที่สามระดับ อันนี้คือระดับที่สองเนาะ เร็วกว่านี้ก็สามไปเลย โอเค ลายเป็นไงมาดูกันนะคะ นี่เลยค่ะ ลายเข็มคู่ก็จะเป็นลายที่เหมือนกันเนาะ แต่ว่า จะเป็นเข็มสองสองเล่มเนาะ ถักออกมาคู่กัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนลายเนาะ ใช้ลายที่สิบห้านะคะ กดไปที่สิบห้าได้เลย โอเค เริ่มเย็บเลย ความเร็วที่ใช้นะคะ ก็คือจะสูงสุดเลย ที่ความเร็วระดับสามนะคะ โอเค เย็บเสร็จแล้วมาดูลายกัน นี่เลย น่ารักมาก นี่นะคะ โอเค เราจะมา นี่ เป็นไง สวยงามน่ารักมาก เป็นเข็มคู่นะคะ เอาไว้ใช้สำหรับตกแต่งเสื้อผ้าเนาะ